คือเห็น FC เจ้านั่งรถสองแถวเพิ่นอยากนั่งรถสองแถวว่าซั่นอยากสัมผัสบรรยากาศขี้ฝุ่น
คือจะจะต้องแบบ ให้มันแบบว่าลูกทุ่งเหมือนกับ
โอ
บ่าวแจ๊บถ้าไป้ถ้าไปแล้วก็ต้องให้ให้รู้แบบสัมผัสที่บ่าวแจ๊บสัมผัสเนี่ยเขาก็ให้สัมผัสแบบนั้นเลย
โอ้คือแบบว่า
เขาชวนนั่งถามว่ามีแท็กซี่ไหมมีแท็กซี่แต่ไม่เอา
โอ้แมว
จะนั่งสองแถวเหมือนที่บ่าวแจ๊บเคยนั่งเอานั่งก็นั่ง
และ และได้ถามอันคุณเพิ่นบ่ว่าเป็นจั่งใดนั่งแล้ว ความรู้สึกอะน่ะ
ก็ ก็ก็ได้ด้วยความที่เราก็อาจจะพูดว่าถ้ามาแล้ว
ใช่ก็รู้สึกว่ามัน
ก็ต้องรับให้ได้นะเป็นยังไงก็
มันแข็ง
โอ
ก็
นั่ง
้
อ่า เอฟ ซี เพิ่นก็บอกว่าก็ได้นะก็ไม่เป็นไรได้ได้
สบายดีอ้ายแจ๊บ
สบายดีเตยพลสวัสดีครับผมสวัสดี
ครับ
เอฟ ซี บ่าวเตยพลเด้อ
คือน้องเห็นอ้ายเมือบ้าน และน้องเห็นอ้ายพา FC เมือบ้านนำ
อืม
เพิ่นเห็นบ้านเราถนนหนทางหรือว่าในหมู่บ้านเราเพิ่นเพิ่นคิดจั่งใดนะเพิ่นเห็น เป็นหยังเพิ่นคืออยากเมือหั้นนะแต่เพิ่นอยากรู้
เพิ่นอยาก ไปย้อนยุค
โอ
เพิ่น้เป็นคนที่รอบโลกแหละรอบรู้ทุกอย่างเห็นหมดแล้ว
อือๆๆๆอือๆ
แต่ว่าอยากเห็นสิ่งที่มันเฮ้ยมันมีไหมประเทศที่มันด้อยขนาดที่พวกคุณนำเสนอประมาณนี้อยากเห็นจริงๆนะ
โอ้ ก็คืออั่นบ่าวเตยพลนี่มี FC มาคอมเมนต์ว่าให้ว่า อย่ามาถ่ายถนนหนทางในเมืองไทยอย่ามาอวยเออรถไฟฟงไฟฟ้าอย่ามาอวย และบัดนี้คือเห็นคลิปไอ้แจ๊บอะพา FC มาเบิ่งฮอดบ้านเลยหั้นน่ะ
กลับมาเบิง
คุณคุณเพิ่นเห็นแล้วเพิ่นเพิ่นเพิ่นตื่นเต้นบ่หรือว่าจั่งใดอ้าย
ให้ ให้เห็นถึงความแตกต่างก็คือ
โอ้
ก็คือให้เห็นถึงความแตกต่างที่เป็นจริงเนาะ
โอ้แม่นบ่อ้าย
อ่าเพิ่นเห็นด้วยตาของเพิ่นว่ามันเป็นแบบนี้บ้านบ้านผมเป็นอย่างนี้นะบ้าน
โอ้
นะ
ผมเป็นอย่างนี้นะเป็นแบบนี้สิ่งทุกอย่างที่ผม
อืม
อันนี้อันนี้
นำเสนอ
อันนี้พูดเรื่องจริงไหมหรือว่าหรือว่าอวย
อืม พูดเรื่องจริงบ่
ก็เรื่อง
หรือว่าอวย
มันมันอวยได้ยังไง
หยุดหยุดหยุด
ฮะ
ถ้าคิดว่าพูดไม่เรื่องจริงหยุดสัมภาษณ์เลย
อ่า
บ่เด้ข้อยข้อยเห็น
หยุดเลย
ถ้าไม่ใช่คือเราพากลับบ้านเราอวยแต่ตรงไหน
FC เจ้า เดี๋ยวน้องถามก่อน คือเห็น FC เจ้านั่งรถสองแถวเพิ่นอยากนั่งรถสองแถวว่าซั่นอยากสัมผัสบรรยากาศขี้ฝุ่น
คือจะจะต้องแบบ ให้มันแบบว่าลูกทุ่งเหมือนกับ
โอ
บ่าวแจ๊บถ้าไป้ถ้าไปแล้วก็ต้องให้ให้รู้แบบสัมผัสที่บ่าวแจ๊บสัมผัสเนี่ยเขาก็ให้สัมผัสแบบนั้นเลย
โอ้คือแบบว่า
เขาชวนนั่งถามว่ามีแท็กซี่ไหมมีแท็กซี่แต่ไม่เอา
โอ้แมว
จะนั่งสองแถวเหมือนที่บ่าวแจ๊บเคยนั่งเอานั่งก็นั่ง
และ และได้ถามอันคุณเพิ่นบ่ว่าเป็นจั่งใดนั่งแล้ว ความรู้สึกอะน่ะ
ก็ ก็ก็ได้ด้วยความที่เราก็อาจจะพูดว่าถ้ามาแล้ว
ใช่ก็รู้สึกว่ามัน
ก็ต้องรับให้ได้นะเป็นยังไงก็
มันแข็ง
โอ
ก็
นั่ง
้
อ่า เอฟ ซี เพิ่นก็บอกว่าก็ได้นะก็ไม่เป็นไรได้ได้
เมื่อเมื่อฮอดเรือนหัวสิบ่แดงเบิดบ่ขี้ฝุ่นหลายอะ
หัวบุแดงหนาแดงแล้ว
อ๋อหน้าแดง
คือคือช่วงที่จากบ้านจากทางดำไปหาอันนั้นประมาณสักไอ้หนึ่งกิโลเด้
คือ ที่ผมฟังก็
หนึ่งกิโลถามว่า
อืม อืม
สิ่งที่เพิ่นน่าจะตกใจหน่อยหนึ่งก็เรื่องสะพาน
โอ้
ขัวนะ
โอ้ๆๆ
คือเพิ่น
คือต้องบอกแบบนี้ดีกว่านะหมอแจ๊บ
บ่มีนะอยู่พี่นะ
อือๆ
ถ้านั่งรถไฟรถสองแถวประเทศลาวถ้าหัวไม่แดง
อืม
อ๋อ
แสดงว่าไม่ใช่ประเทศลาว
อืม
อ๋ออย่างนั้นไหม
มันคือเป็นเอกลักษณ์ไปแล้วนะ
อือๆ
แสดงว่าเอ้า
หึ
มันเขาไปนั่งอยู่ตัวเมืองก็ว่าเฮาอีกไปบ่ได้เด้อาจารย์
อ๋อมันก็ต้องมันก็ต้องดูว่าชนบท
เอางี้
นี่ก็คือไปกับไอ้โบ้เราก็เห็นคือกันน่ะ
ถ้ากลับบ้านบ่าวแจ๊บเอางี้เลย ถ้ากลับบ้านบ่าวแจ๊บหัวไม่แดงก็แสดงว่าไม่ถึงบ้านบ่าวแจ๊บ
งาน
แล้ว
เนาะ
แล้วก็ข้อย
เสื้อต้องแดง
ข้อยเห็นคลิปเจ้าอะเขาเอารถเอาของขึ้นหลังคามันแม่นอีหลีติบ่ได้บ่ได้เมกขึ้นมาติ
บ่มีเมคพอยังบ่าวแจ๊บจะพิสูจน์พอตอนแรกมีคน reaction เฉยๆไง
อาๆๆๆ
ทีพอ reaction บ่าวแจ๊บก็อยากเอาไปให้เห็นเลยว่าเฮ้ยนี่จริงนะพอบางคนตอน
อา อา
reaction เนี่ยเพิ่นต้น reaction เนี่ยมันอาจจะโดนแบบคนต่อว่าบางคนแด้
อา
มันก็ว่า
พูดความเกินความเป็นจริง
อ่า
อ่า
ก็เลยอ่ะก็เสนอความจริงรายการให้ทุกคนได้เบิ่งได้เห็นได้ฮู้นำ
นะ
อา
กันแหละ
นะมายายเจ้าบ่
นี่คือความจริงอะนะแล้วมันส่วนหลายมันมันเป็นของเขตบ้านเฮาเนี่ยจะเป็นแบบนั้นนะ
อา
เสียดายเด้
ของเขตบ้านเฮาจะเป็นแบบนั้น
เออ
สวรรณเขตหรือบ้านบ่าวแจ๊บเนาะ
อื
ก็เลยกลายว่า
ม
ก็เลยกลายเป็นว่า
แม่นแม่น
พาเมื่อบ้านบ่าวแจ๊บเลยเห็นเลย
เอามาพิสูจน์เลยคือเพิ่นอยากเห็นแม่น
อยากเห็น
คือเพิ่นข้องใจว่าแม่นแท้บ่พวกคนลาวหมู่นี้มาเห็นถนนหนทางคือมาตะโกนดีใจแบบว่าตื่นเต้นแท้จั่งซี้บ่
อ่า แล้วก็ได้ให้ เอฟ ซี ฝั่งไทยฮู้ด้วยว่า
เออ
อ่าให้เข้าใจในอารมณ์จังหวะที่เราเห็นความเจริญในประเทศไทยเป็นอย่างเราจึงแสดงออกแบบอุ้ยดูดีอกดีใจดูแบบ
อารมณ์ โอ้ เออ
อุ้ยมีความสุขกับการเห็นสิ่งที่มันสวยงามแบบนี้มองว่าเป็นมหัศจรรย์ใจมั่งนั่นนี่แบบว่า
อือๆๆ เออ บางบางคนก็มองว่าเวอร์ acting เกินไป
อ่ะ ส่วนมาก คนแบบว่าจะอาจจะ ดูแบบทุกคนอาจมองว่าแสดงเฮ้ยไอ้นี่แสดงแบบ
เออ
acting อะไร
เออ
ดูมันเยอะไปอะไรเงี้ยเออไม่เคยเห็นเลยถนนก็คือถนนอ่า
เออ ทำเกิน อาแค่ถนนหนทางเฉยๆประมาณนี้นะ
แต่ทีนี้ แน่นอนเราเราอาจจะเป็นยูทูบเบอร์เราเราทำคอนเทนต์
ครับ
เราก็ต้องมี อารมณ์ร่วมแล้วก็เขาเรียกอะไร
อืม
มี
มาๆไอ้โบ้มา
เขาเอิ้นว่าหยัง
สบายดีอ้ายเนี่ยเว้ากับน้องเนี่ย
บอกมาบอกมา
บ่เห็นเจ้าไปนำกันสองคนน่ะพาไปอรรถรสมื้อนั้นมันเป็นแนวใดหั้นน่ะ
เอาก็คือเฮาสองคนเฮ็ดคลิปเนาะบางเทื่อก็เอาไปถ่ายคลิปเอ่อถนน
อา
แมน
หนทางเฮ้ยเป็นหยังคือจังแบบ แบบ
เออ
แบบ acting over แท้ว่าจังนั้น
บ่น้องก็ถูกต่อว่าเดะน้องเขาก็ว่าให้น้อง
คือเป็นหยังจังกลับกับบาโบส่วนมากไปเฮ็ดคลิปไอ้กับถนนในส่วนส่วนมากสิกลับบาโบ
เล็บ
ก็เลยกลับบ้านก็เอาไปนำกันเลยให้เห็นนำกันพิสูจน์นำกันเลยนี่นะนะ
โอ้ ก็คือว่าเขาว่าไอ้โบ้นี่ก็ acting เกิน
คือการคือแบบว่าโอ้สองคนมาส่งกันนั่นแหละส่งกันไปส่งกันมา
เออแล้วก็เลยพาไปเบิ่งทางดินแดงเลย
ไปนำกันเลยบัดนี้ให้เห็นเลย
ของจริง
เป็นจั่งใดบัดนี้พอเขาเห็นทางดินแดงแล้วว่าจั่งใดบัดนี้
ของจริง
ก็เสื่อก็เข้าใจหลายคนก็เข้าใจในอ่า
เข้าใจใน
เดี๋ยวเดี๋ยวต้อง
อารมณ์
อารมณ์บ่
เฮาเวลาเฮาเห็น
บอกกันนะ เดี๋ยวต้องบอกกันเวลาไปเห็นแล้วมีสองกลุ่มนี่เขาเขามีความคิดแตกต่างกันบางคนมักเด้
อืมๆ แบบใดอ้าย บางคนมักบ่
แม่น
ย้อนยุค
ได้เสนอเรื่องของความเป็นจริงเนาะ
แต่บางคนก็มองไปในเรื่องราวของการเปรียบเทียบ
เปรียบเทียบบ่ได้เปรียบเทียบแหล้วเราก็นำเสนอเรื่องจริงเนาะเราก็ชีวิตเราจริงๆที่เราไปจริงๆ
ก็คือมองไงมองในแบบว่าถ้าเป็นงานศิลปะก็ต้องมองในความงามเหมือนคนมักเบิ่งมวย
อืม อือๆ
นะถ้าผู้ถ้าผู้หญิงนะเขาบ่มักเบิ่งให้เขาไปเบิ่งเขาก็เบิ่งบ่เป็นเด้
โอ
มว้ยตีมวยนะ
อือๆๆๆแต่ว่านี่แหละน้องเห็นมื้อนั้นว่าสองคนไปนำกันน่ะมีเรื่องหนึ่งนะบ่าวแต่พลอยากถามอ้ายทั้งสอง
เรื่องไหน
ว่า
ทางไปนาทางไปนาประเทศไทยน่ะมันแม่นอีหลีบ่อันทางเทคอนกรีตหั้น
มันหลายเรื่องนี่ก็เรื่องหนึงนะ สิบอกเลยประเทศไทยนะเหลือแต่คันไถนาเว้นแต่วันเทคอนกรีต
คันเทนา
เหตุที่เพิ่นบ่บ่เทคอนกรีตคันนาบ่ยังฮู้บ่
แม่นบ่
เออ
คือเวลาแบบว่า อ่าเพิ่นสิปล่อยนงปล่อยน้ำมันสิได้ง่าย แล้วบางที่หน้าเพิ่นเนี่ยขยายออกก็ได้เด้เพิ่นจะปิดกั้นตรงนี้ก็ได้เด้หน้าเพิ่นเพราะหน้าประเทศไทยเพิ่นสิแปลงใหญ่เนาะบางทีเพิ่นต้องการแค่ตรงนี้ก็กั้นไว้
อ๋อ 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 โอ
เพิ่นเลยบ่เทคอ้นกรีต
แม่นบ่
เนาะ
ข้อยเห็นคนไทยเว้านำข้อยนะ
ว่า
เชื่อเชื่อบ่เพิ่นว่าผีป่าช้าบ้านนายังเททางคอนกรีตเด้อว่ะ ข้อยว่าปานปานนั้นอีหลีบ่ข้อยว่า
เอ้าเชื่อเด้ คือเพิ่นพี่ภาษาบ้านเพิ่นนี่อยู่ในวัดเด้
<laughs> เพิ่นเว้าจั่งซี้
แม่นบ่
โอ้
แม่นบ่
ข้อยถามว่าผู้ใดเป็นคนเฮ็ดก็
โบ
อบต. นี่เลาว่า
แม่นบ่เพิ่นเพิ่นสิมีอ่าเมนเด้
เลาว่าจั่งซั้นเดะ
หมายกับบ่ทันเห็นนี่เนี่ยบ่ทันเคยเห็นนี่เนี่ย
กับเมนเด้
เดี๋ยวสิว่าไปทางเดียวกันเนี่ยบ่ทันเคยเห็นกันนี่เนี่ย
เออ
คือเอาง่ายๆอยู่ในวัดก็คือเมนเมนเผาศพอยู่ในวัดแม่นบ่อันนั้นก็เรียกป่าช้าเพราะฉะนั้นก็มีซ่อนกรีดทั้งหมดแหละ
บ่เลาเว้าสู่ข้อยฟังนะลุงลุงแต่ข้อยรู้จักเลา เลาเว้าสู่ฟัง แต่ข้อยยังบ่ได้ถ่ายคลิปนำเลาดอก เลาว่าอยากให้ ให้โตไปถ่ายคลิปบ้านอ้ายเดะเลาว่า หั้นน่ะถ่ายคลิปบ้านลุงเดะเลาว่า
อ่า
ข้อย ข้อยมีเวลาข้อยอยากไปอยู่ ข้อยอยากพิสูจน์ความจริงหั้นน่ะ
อืม
ถ้าเว้าเรื่องผีป่าช้าประเทศไทยเพิ่นสิบ่ได้ไปไปไปอยู่ในป่าได้หยังเพราะหยัง
อ๋อ บ่ได้มีกองฟอนคือเราเนาะ
ก็ มันตรงนั้นมันเป็นเบียดเบียดเบียน
อืม
อ่าพื้นที่ป่าไปเบียดเบียนหลายสิ่งหลายอย่างนะแต่อยู่ในวัดมันจัดการในตรงนั้นเรียบร้อยก็คือมันก็
โอ้ โอ้ โอ้
อันนี้ก็เว้าเรื่องเรื่องอันนั้นเนาะเฮาบ่เว้าดีกว่าเดี๋ยว
เออบ่บ่ บ่ บ่เกี่ยวๆเดี๋ยวเพิ่นสิอันน่ะ
มันสินะ <laughs> ตัวนี้
บ่ คือข้อยเห็นนั่นแหละ ข้อยเห็น เอฟ ซี เจ้า แล้วก็เมือนำเจ้าหั้นน่ะ เพราะว่า ป๊า เพิ่นอยากเห็นบรรยากาศเก่าเก่าแบบย้อนยุคไปสี่สิบห้าสิบปีเลยบ่
เอาก็คือว่าเพิ่นบ่เชื่อเวลาเห็นเพิ่น
เออ
acting เวลามันถ่ายคลิปมันแม่นอีหลีบ่
แล้วข้อย แล้วข้อยก็เห็นเจ้าไปในคิวรถบ้านเราอะ
อ่า
รถสองแถวบ้านเราน่ะ แล้วก็เจ้าก็ไปปีนหลังคาพู้นเดะพ่อใหญ่นี่ ปีนขึ้นหลังคาไปถ่ายให้เขาเบิ่งว่ามีหยังแหน่อยู่หลังคารถน่ะ
ปีนไปเบิ่งปีนให้
อ้ายแจ๊บน่ะ
คือเป็นคนมักพิสูจน์ไงอ่าและก็อีกอันหนึ่งเนาะว่าอย่างที่บ่แจ๊บก็อยากให้เอาเป็นแนวทางพร้อมเวลาคนพี่น้องคนไทยเพิ่นเวลาเล่นกลับไปเล่นบ้านบ้านเฮาเนาะ
เออ เออ อือ ๆ
อ่าเฮาก็อยากนำเสนอจุดที่มันมีอย่างเช่นว่ารถแท็กซี่เนาะรถสองแถว
อือ อืม
คือถ้าเกิดว่ามันสิมีหยังจัมโบ้บ่จานอันนึงอะ
อืม
จัมโบ้ถ้าสกายแล็บเออถ้าเกิด
โอ้
คนไทยเพิ่นไผก็แล้วแต่ถ้าว่ามีถ้าโอกาสได้ไปเนาะนะ
โอ
คืออ้ยากให้เลือกแท็กซี่มากกว่าเพราะหยังเขาจะบ่ชาร์จมันจะมีมิเตอร์
โอ้ กดมิเตอร์เลย
นะ แม่นเพราะหยังถ้าเกิดไปขึ้นสกายแล็บหรือจัมโบ้นะ
มันบ่มีมิเตอร์
ชาร์จเป็นชาร์จก็คือเขาก็อยากเตือนไว้ตรงนี้
เว้าเอาเลยบ่ เอ้า บ่มีกฎหมายควบคุมบ่บ้านเราว่าต้องไปตรงนี้ต้อง ต้องมีป้ายคือวินมอ
ว้าวเอาเลยได้
ว่าวินมอเตอร์ไซค์บ้านคนไทยทางอยู่ไทยเพิ่นสิมีป้ายเดะว่าอยู่วินเพิ่นว่าไปปากซอยกี่บาทกี่บาทเพิ่นสิเขียนไว้เลยเดะ
ว้าวเอาเลยเนาะอาจารย์บางทางเขาว้าวเลยเขาไม่ได้เห็นว่า
บ้านเราบ่มีป้ายแนวนั้นบ่
ไม่ได้
บ่มี
เห็นหน้าแปลกๆนี่เว้าเอาโลดบ่
ว้าวเอาเลยเพราะฉะนั้นถึงจะบอกเลยว่าอ่ามี
เฮ็ด
เพราะว่า
มีตัวที่มันแจ้งได้คือแท็กซี่ที่เขาแจ้งได้
อื มแท็กซี่นี่
เพราะว่าราคามีขึ้นมีลง
อือ โอ
เพราะว่าอยากอยากอยากให้มัน
้
entertain ก็จังซื้อหุ้น
โอ้
หุ้นไทยมันจะมีขึ้นมีลง ประมาณนั้นแบบอยากมองในความ
แนวนั้นแนวนั้นบ่
entertain
อ๋อ บ่ได้เป็นวินคือ วินคือขับ ขับมอไซค์อยู่ไทยแบบมีป้าย
จริงๆอาจจะมีนะอาจจะมี
บ่
แต่แต่บ่เอา
แต่ระเบียบเรามันบ่มี
โอ้
เอา
แนวนั้นบ่ แล้วก็ข้อยเห็นพ่อใหญ่แจ๊บหั้นเลาไปท้วงเส้นนั้น
นะ
กั้นกลางถนนบ้านบ่มีเลาว่านี่ถนนบ้านข้อยนี่เดะนี่
บ่แม่นบ่แม่นท่วงบ่ชี้ให้เบิ่ง
อ๋อ สิบอกว่าถนนเรามีจักเลน
เออ
อ่าเลนเดียวนะ
เลนเดียว
แล้วบัดนี้เดะนี่ความเป็นจริงแล้ว
บ่บ่ บ่มีเส้นแบ่งเด้
เออ แล้ว
ถ้าถนนมีเส้นแบ่งก็จะเอิ้นถนนเลนเลนเดียว
แล้วบัดบัดนี้เจ้ามาเห็นอั่นถนนอยู่ประเทศไทยมันมีเส้นเจ้าไปท้วงเส้นนั้น
อ่า
เจ้ามักเส้นอันนั้นหั้น
มักดิเพราะว่าการอ่าสัญจรมันสะดวกสบาย
อ้ายแจ๊บก็ขับรถเดะอ้ายแจ๊บเนาะ
เฮา เฮาเฮาสิได้ฮู้ว่าอ่า
ข้อย ข้อยถามเจ้าแหน่ เจ้าเคยขับรถอยู่บ้านบ่เอ้า
ก็เคย
และและเจ้าขับรถในเมืองไทยตัวใดง่ายกว่ากันเพราะเรื่องขับเจ้าก็เห็นเจ้าขับรถ
เอาจริงก็อยู่อยู่เมืองไทยเพิ่นมีกฎกติกาคือก่อนเฮาสิขับรถเฮาต้องไปสอบใบขับขี่บอกเพิ่นก็เฮาก็ต้องฮู้ก้ฎ
โอ โอ้โอ้โอ้
จราจรระดับหนึ่งเนาะก็ถือว่าก่อนเฮาจะสอบได้เพราะฉะนั้นอยู่อยู่บ้านเฮาก็คือกันนั่นแหละ
โอ้โอ้ โอ้ เออ
สอบตามกฎแต่ว่าพอแล้วเฮาใส่จริงต้องตามสัญชาตญาณ
โอ
เออ้อยู่อยู่บ้านเฮานะ
บ่แม่นวัดดวงติ
เออเอาก็วัดดวงเลย
<laughs>
สอบตามกฎตอนเฮาไปสอบในในนะแต่ว่าตามสัญชาตญาณเวลาใช้
อันนี้ บ้านเฮานี่ระวังงัวระวังควายระวังแบ้เนาะมันสิแล่นว่าซั่นน่ะ
โอ้ลองหมดเลย
แต่ว่าข้อยเว้าอีหลีไอ้โบ้เขาเว้าประเทศไทยหั่นปล่อยงัวปล่อยควายยังมีเวลาเขาเว้ามันแม่นอีหลีบ่
อืม
เขาเว้ามีป้ายบอกเด้เขาว่า
โอ้
เขาเว้าเขาเว้าจั่งซี้เดะคนไทยเว้ากับข้อยเดะข้อยก็บ่รู้อันนี้
ทันสมัยแท้
ไอ้ไอ้ไอ้บ่ขอตอบนะเพราะว่าแจ๊บกับท่านเคยไป
อ้ายพอรู้บ่
บ่ได้เห็นนี่
ปล่อยน้ำเพิ่น
เออให้ เอฟ ซีฝากคอมเมนต์บอกก็ได้
เนาะมีมีมีแต่เพิ่นบอกว่าทางด่วนบ่มีสัตว์เข้าไปว่าซั่น
เออ
โอ้แน่นอน
เมืองไทย
แน่นอนแน่นอน
เอาถามเรื่องหนึ่งแหน่เจ้าไปต่างจังหวัดนี่มีบ่คนผูกงัวผูกควายตามแคมทางมีบ่
ถ้าไปแถวอ่าภาคอีสานนะ
มีบ่
เพิ่นก็สิปล่อยตามทุ่งนากัน
ทุ่งนาคือกันเนาะ
แม่นปล่อยตามทุ่งนาคือกันเพราะว่า
เอ๊ะ
มันเป็นพื้นที่ของเพิ่นบ่
บ่ได้จริงๆก็บ่ได้เว้าเข้าข้างคนไทยอย่างเดียวเลยคนไทยว่าทางด่วนประเทศไทยอะบ่มีสัตว์เข้าไป
อืม เชื่ออยู่
อ่าแน่นอนตอนนั้น
บ่เชื่อเขาบ่เชื่อเขาไปเห็นหมดแล้วมี
มีหยัง
โอ้ยคือมี
นกบินเข้าไป
อ๋อ
โอ้ยเจ้าก็ได้เนาะ
เอ้าตอนที่ขับรถไปเขาเห็นนกบิน
เอาแล้วสัตว์คือกันบ่ว่าบ่
ในทางด่วนสัตว์เด้ก็สัตว์
โอ้เฮาสิเอาชนะบ่เดี๋ยวนี้
โอ้ยจักเขาก็ต้องเว้าตามความเป็นจริง
เออ
อันนั้นบ่
เออมีจริงทุกคนเนาะมีจริงเนาะ
โอเคโอเคอ้ายขอบใจหลายๆมื้อนี้ขอบใจทั้งสองอ้ายหลายๆเนาะที่พา
โอเค
พาพ่อและพา เอฟ ซี
ไอ้ก็ก็ก็สิบอกฝากฝากคนรับชมกันเลยเวลารับชมคลิปเบากับเบาแจ๊บเนี่ยก็ต้องตั้งใจรับชมให้ดีๆเนาะ
ทางพี่ๆคนไทยมันไปสุด อา อา
เพราะได้ที่เป็นโรคหัวใจ
เป็นหยัง
ก็ต้องมีคนนั่งเบิ่งข้างเพราะหยังพอแจ๊บเราบอกไว้
เป็นหยัง พอไหวแล้ว
เราหายใจแทนเราบ่ทัน
และ เอฟ ซี บางเทื่อก็จะว่าเราแสดงแหน่
เออ
บางคนบอกว่าอ่าหายใจทางทางอย่างทางเหงือกมาแล้ว
เออ
ก็คือ
บ่นี่นี่นี่บ่าวเตพลข้องใจน้องข้องใจนะเพราะว่าเตพลถือเขาว่ามาว่าไม่ต้องอวยถนนในเมืองไทยนะไม่ต้องไปถ่ายรถไฟฟ้านะว่ะ
เป็น บุคลิก อ่า
ไม่เอาแล้วคอนเทนต์นี้ไปทำคอนเทนต์อย่างอื่นเลย บ่าวเตพลก็อยากสิบอกว่าบ้านข้อยมันบ่มีจังซี่เดะพออ้าวก็สิว่าซี้นะ
มันอาจจะไม่ใช่ทุกคนไหมใช่ไหมบางบางคนเพิ่นอาจจะเบิ่งเพิ่นเบื่อเพิ่นอย่างนี้สิบ่ฮู้
เออแม่นอยู่ ข้อยก็ ข้อยเห็นเจ้าเว้าในคลิปอยู่ว่าเตพลถ้ามีโอกาสมาถ่ายให้ เอฟ ซี ดูนะแบบนี้จะเว้าอยู่
อ่า
ข้อยก็อยากไปคือกันเดะ
ก็ลองไปเบิ่งแต่คน
ข้อยอยากเออข้อยอยาก นี่เด้ข้อย
บางทีเอฟซี อาจจะบอกอะไรเพราะเหตุผลมันยังเพราะว่าอ้ายกับไอ้โบหั่นที่ส่วนหลายสิออกไปถ่ายทั่วหมดเลยเนาะกัน
เออ แม่น
มันแบบว่าตรงใดว่างามนี่แต่ทางนี้ก็สิฮู้จักทางนี้สิอยากไปอ่ะไปไปกัน
ตอน ตอนนี้กำลังรอกันนั่นแหละที่ว่าจะถ่ายคันเทน่า
คันข้อยเมือบ้านข้อยนะคันข้อยได้เมือบ้านข้อยข้อยสิถ่ายให้เบิ่งนี่แหละทางบ้านข้อยข้อย
คันเทน่าลาดยาง คันเทน่าคอนกรีต
อ่า
อายุสามสิบกว่าปีข้อยใช้มาแต่น้อยจนใหญ่ข้อยสิถ่ายให้เพิ่นเบิ่งจั่งซี้เลยนะ
อันนั้นนะ
แนวนั้นเลย
อ้าวก็ก็
โอเคเนาะอ้ายเนาะ
ก็ต้องกลับกับถ่ายด้วยกันโอเค
ขอบคุณหลายๆเนาะ
อ่ะของหลายๆ
มา
ของหลายๆบ่
โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็บ่าวเตพล
เจ้าทายแล้วบ่คอยเนี่ย
บ่าวเตพลก็
ทายเจ้าเนี่ย
ฝากไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะก็
ฝากจังใด
นี่ก็เป็นความในใจของบ่าวเตพลนะอยากถามอ้ายเพิ่นสองคนแบบว่า
โอ้
เอาอีกเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งก็คือ
แบบใด
เอฟ ซี เอฟ ซี ว่ากันว่าบอกแต่พ่นมันยังเวลาไอ้ถ่ายคลิปนั่งแต่ล้างจานล้างถ้วย
เออ เออเอออ่ะเออ
ล้างหม้อ
ถามเนี่ย
คือบอกออกมาถ่ายแบบว่าเนี่ยก็ออกแบบตัวเองแบบนี้ออกกล้องแบบนี้นะ
อืม
ย่านยัง เอฟ ซี ถาม
ขาดความมั่นใจ
บอ
นะ
เป็นยังนะขาดความมั่นใจ
มันบ่หล่อนี่แหละ
ฮะ
เฮ้ย
ย้านย้านเพิ่นเห็นหน้าแล้วเพิ่นบ่มัก
เศร้าเลยบ่ต้องเฮ็ด YouTube เลยเศร้าจบเลยเอาเป็น
ก็คือแบบว่าบางเทื่อเวลาบ่มีแต่ก็อยากเฮ็ดคลิป
มัน เอฟซีเป็นหมักตัวต้นเฮาเด้
เฮาก็แบบว่านำเสนอในธรรมชาติที่ว่าเฮา
เป็นหมักตัวต้นเฮา
ถ้าเจ้าอยากมีเวลา
เฮ็ดงาน มันมันมีมันมีอะไรได้อ้ายก่อนน้องน้องน้องสิล้างถ้วยล้างถ้วยโชว์มันน่ะ
เนี่ย เอาเอาเอากัน
ก็คือบางคนมันเว้ามันมาเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยแล้วมันอ่าอายเสียเกียรติเสียศักดิ์ศรีบ่ก็เลยอยากเฮ็ดให้เบิ่งนี่นะข้อยนั่งล้างถ้วยนี่ข้อยยังบ่อายอะนะ
เอาเอา
สิ่งใดที่ข้อยเฮ็ดได้เงินข้อยเฮ็ดบ่ผิดกฎหมายอะนะ
อืม
ใจเย็นๆเด้อ
แม่นบ่อ้าย
ใจเย็นเด้ออย่าไปรุนไปแรง
อ่า น้องก็เลยอยากเฮ็ดให้เบิ่งอะนะ
<laughs> พิสูจน์ไว้นะ
เจ้ามีเวลาแม่นบ่
แม่นบ่มีเวลาแน่แล้วก็อยากพิสูจน์
พอแจ๊บแนะนำให้ก่อนเนี่ยอยากแนะนำก่อนขออยากแนะนำเรามีเวลาแนะนำเลยเนี่ย
ว่า
อันนี้นะอาจารย์
เอาเรามีเวลาแนะนำวิธีการ เราเนี่ยเราจะมีเวลาเนี่ย
หมายหมายถึงเวลาในการเฮ็ดคลิปหรือยังไง
ก็ก็ก็บอกเขาแล้วเราเฮ็ดอย่างมีเวลาของเราเนี่ย
ก็เป็นยังเหตุผลได้ก่อนถามก่อนเหตุผลได้จึงบ่มีเวลา
บางเทื่อก็
หยุดบ่ต้องเว้าบ่พอเอาเนื้อๆให้เจ้าแนะนำให้เราวิธีการใน
วันอาทิตย์
เออ
ทางในการหาเวลาอยากมีเวลาต้องเฮ็ดจังได
ซื้อนาฬิกาแล้วก็สิแนะนำเลย
นั่นต้องซื้อนาฬิกามาใส่
<laughs>
ห้อยคอก็ได้
ห้อยข้อหรือห้อย
เบิ่งกันหลายๆคน
เอาสองเบื้องเนาะ
นั่นแหละ
อ่า
เอาเบื้องใดเวลา
เป็นคำแนะนำที่แบบตรงจุดเลยอันนี้คือคือแนวทางของว่าแจ๊บ
โอเคโอเคเนาะพี่น้องวันนี้ก็ขอบใจ
อ่า สังเกตสังเกตสังเกตแต่คนคือแบบเวลาออกกล้องนี่คือแบบว่าขาดความมั่นใจแบบว่า <laughs> ทุกคนมันตัวตนของคือกันแหละนะ
ใจ แม่นแม่นครับความมั่นใจเลยบ่อยากออกกล้อง แม่นแม่น
มันจะขาดความมั่นใจ
เดี๋ยวขอยังเนี่ยจะตื่นเต้นอยู่บ่ตอนนี้
ครับประมาณหนึ่ง
คงจะเป็นไปไม่ได้บ่ตื่นเต้น
เอาซอยเราเลยให้เราหายตื่นเต้นเนี่ย
เอาเต้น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 
เอาเอาหนึ่งเอา อันนี้เต้นแล้ววะเนี่ย เราพี่กระหังสิบิน
ผ่อนคลายผ่อนคลาย
โอเคเนาะพี่น้องคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ได้เด้
ซ้ำนี่ป่ะ
ซำนี้แหละ
ไว้
แบบว่า เขาโดนคอมว่ามาแน่คอมเมนต์มาแน่ว่าบ่อยากให้ถ่ายความเจริญในเมืองไทยแล้วก็อยากมาถามอ้ายแน่
เอาพ่อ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 ว่าจะซ้ำนี่ซ้ำนี่พ่อพ่อ
เออ
นี่โอเคลาไอซีทุกคนไปก่อน
ฝากไว้ซ้ำนี้
ก่อนก่อนจะไปก็คือมาแต่มาที่ล้างวงบ่าวเตยพลเนี่ยเนาะก็ฝากต้องฝากช่องช่องน้อยกว่าเด้
โอ้ยจะได้ใกล้ใกล้แต่คนเลยเด้
ว่าอายุอายุอายุช่อง
แทรกแทรกแต่คนเลยเด้
ก็ฝากอ่าช่องสตอรี่ชีวิตบ่าวแจ๊บนะทุกคนฝากติดตามบ่าวแจ๊บนะก็หลายคลิปวันนี้ออกกันหลายคนถามหาว่าบ่าวเตยพลไปไส
ยังอยู่ยังอยู่
มื้อนี้มื้อนี้คือ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไหมฟังมาท่านป่ะไหม
คือหลายครั้งที่ เอฟ ซี ถามหาว่าบ่าวเตยพลไปไสก็นี่แหละมื้อนี้ได้มาออกคลิปออกวิดีโอกันแล้วนะทุกคนเนาะก็ถือว่ายังอยู่ทุกคนยังอยู่เนาะ
ครับ ยังอยู่
คลิปวิดีโอนี้เฮาสองคน
ยังบ่ได้ไปกับแผ่นดินไหวเด้
<laughs> เอา ปิดบ่ปิดคลิปบ่
ปิดปิดปิดไอปิดได้เลย
โอเค คลิปวิดีโอนี้ก็บ่าวแจ๊บเลยกับบ่าวเตยพลลาทุกคนไปก่อนสวัสดีครับผ
สบายดีพี่น้อง
ม
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว